โอ้โห น่ารับประทานมากนะฮะเมนูในค่ำนี้คือ ต้มขมิ้นปลาทูนึ่งนั่นเองนะผม
ตัวใหญ่
เป็นปลาทูตัวใหญ่นะฮะพี่เสือซื้อมาตัวละ80 บาทนะฮะเนื่องจากหม้อเราเล็กนะฮะ
ตัด <laughs>
เลยต้องตัดครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่นะฮะ ทุกคนดูนะครับ โอ้โห
ใส่ทุกอย่างแล้วเครื่องหอมลงก็จบ
ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ต้นฮะลืมนะครับเสียดายมากเลยนะวิธีการ นะเครื่องปรุงนะฮะง่ายๆเลยตามที่ทุกคนเห็นเลยนะฮะ พริกทุบหยาบๆนะ5 เม็ดนะฮะ มะเขือเทศลูกน้อยๆ7 ลูกนะครับ หอมกระเทียม นะครับอย่างละ7 หัวนะฮะ แล้วก็มี นะใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับผมนะฮะใส่ข้าวคั่วนะครับ ปรุงรสนะตามท่านชอบนะบางคนอาจจะชอบ นัวหน่อยก็ใส่น้ำปลาร้านะฮะถ้าชอบ ธรรมดาก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาร้านะทุกคนนะแล้วก็ที่สำคัญคือนะครับ
มันได้กลิ่นหอม
เห็นไหมฮะ ขมิ้นนะฮะ เราใส่ขมิ้นไปด้วยนะฮะเห็นไหมครับ มันก็เลยเป็นสีเหลืองนวลน่ารับประทานนะฮะเห็นไหมครับทุกคนฮะ
ใส่ใบมะขาม
ปลาทูจะดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะฮะ
ใส่ใบมะพร้าวหน่อยๆแล้วก็มะเขือเทศ
ลืมไปมีใบมะขามด้วยนะฮะมีใบมะขามด้วยนะครับ
มะเขือพวงมะเขือเทศพวงนี่น่ากินเหมือนไข่ไก่ไข่ปลาไข่ไก่
เครื่องปรุงอื่นๆก็เหมือนกับเราทำต้มยำทั่วไปนะฮะก็มี
ใส่ไปใส่ไป
ข่าตะไคร้นะครับ
น้ำมันคาแล้ว
นะฮะอันนี้ นะฮะตอนนี้สุกแล้วนะฮะสุกแล้วเราก็จะใส่นะผักชี
หอมเทศ
อะไรนะ ผักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็มีใบกะเพรานะฮะแล้วก็มี
เยอะไปนะเยอะไปเติมน้ำมั้ง
ผักอีออม
เยอะไปมั้งไม่ใช่ขา
นะฮะผักกระแยงหรือผักอีออมนั่นเองนะฮะ
ดน้ำหน่อยนะ แล้วก็โอ้เออขาดอีก เราเติมไป
ใส่เยอะมากนะเพราะพี่เสือชอบกินใบกะเพรานะฮะชอบกินผักชีใบเลื่อยนะครับผมนะครับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนะฮะสีสันนะครับ นะมีเขียวเหลืองแดงนะฮะอย่างกับสี่แยก นะฮะสี่แยกบางกะปิเลยนะฮะมีไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงนะเห็นชัดเจนนะฮะแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะฮะ นะลองไปทำดูนะฮะทุกคนนะฮะ อร่อยแน่นอนนะฮะ ทีเด็ดนะอย่าลืมนะทุกคนขมิ้นนะฮะ ทุบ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 นะไม่ใช่ทุบเขาเรียกอะไรโขลกโขลกโขลกพอหยาบนะครับ ใส่ลงไปนะฮะ เต็มไปด้วยสมุนไพรนะฮะ10 อย่างเลยนะฮะอยู่ในหม้อนี้นะฮะ10 อย่างของสมุนไพรนะฮะต้านพี่โคได้อย่างดีเยี่ยมนะครับอย่างเงี้ยชัดเจนแล้วว่าได้ที่แล้วนะฮะก็ปิดเตานะทุกคนนะปิดเตา ปึ๊บอ้าวต่อไปเราก็จะไปกินแซ่บกันแล้ว ต่อจากคลิปที่พาไปดูการแกงนะฮะไม่ใช่แกงต้องเรียกว่าต้มปลาทูนะฮะทุกคนเนื่องจากว่าตัวมันใหญ่มากนะฮะ เมื่อคืนนี้นะฮะกินไปแล้วครึ่งตัวนะครับแล้วก็เหลืออีกครึ่งตัวนะฮะ
ต้มขาหมูต้มปลาทูสองอย่าง
เมื่อคืนไม่ได้ถ่ายนะเพราะหิวแรงนะก็เลยรีบกินนะครับ อร่อยมาก แล้วก็มีต้มขาหมูเนี่ย สูตรของคุณแม่คือจะใส่
นึ่งตลอด
ขมิ้น คือจะเน้นแกงใส่ขมิ้นให้มีสีสันน่ารับประทานนะดูขาหมูนะ นี่คือเอ็นหมูแบบกรุบๆเลยนะทุกคน แซ่บ กินยั่วๆนะครับ เอ็นหมู ปลาทูตัวใหญ่ บวกกับมะเขือเทศ ที่ตอนนี้นะต้มจน ยุ่ยแล้วนะฮะ ให้ทายว่าพี่เสือซื้อปลาทูมาในราคากี่บาทนะฮะตัวเดียวนะครับตัวใหญ่นะฮะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวจะมาเฉลย เมื่อคืนนี้พี่เสือกินข้าว3 จานนะฮะเพราะว่าต้มปลาทูแซ่บมาก ดูเนื้อปลาทู ที่เอามาทำต้มเพราะว่าคิดว่าถ้าเอาไปทอดนะฮะ คงจะ เปลืองน้ำมันนะดูนะเพราะว่าทอดนะน้ำมันต้องท่วมปลาทูนะแล้วปลาทูมันตัวใหญ่เนาะ ผักทุกอย่างนะครับ มาจากสวนเราเองนะครับ เครื่องปรุงทุกชนิด
หอมแบงไปปักไว้ในเชื่อมจุ่มก็ดูสิสวยจัง
เป็นสมุนไพรหมดเลย เห็นไหมกินไปกินมานะฮะข้าวหมดจานแล้ว ต้องต่อข้าวจานที่สองแล้ว
เนื้อหมูต้มแล้วไม่อร่อยเหมือนปลาทู <laughs> สู้ปลาทูไม่ได้ ปลาทู
หมูกี่บาทไหมครับ
45
ครึ่งโล
ขึ้นเลย
หรือว่าขาหนึ่ง
จานหนึ่งก็ชั่งได้ว่า45ไหม6 ขีด
ต่อข้าวอีกจานหนึ่ง ตอนนี้พี่เสือก็เติมข้าวแล้วอีกจานหนึ่งนะทุกคน ร้อน มีขมิ้นด้วยนะเนี่ยเห็นไหมขมิ้น
มันจะได้รักษาแผล
ขมิ้นน่ะมันช่วยในเรื่องของการสมานแผลนะฮะ
นึกว่าเราเป็นโรคกระเพาะกินแล้วมันจะหาย
โรคกระเพาะ คนที่ดื่มแอลกอฮอล์นะฮะตับไตไม่ค่อยดีนะครับ กินขมิ้นนะฮะทุกคนดีมากนะฮะสมานแผลนะฮะ ยิ่งกินยิ่งอร่อย ไม่รู้จะต่อจานสามหรือเปล่านะฮะ ลืมอะไรรู้ไหม ลืมน้ำพริกนะฮะ ป้าเอามาให้เป็นน้ำพริกแมงจีซอน
เราไปดูเข้ม
ใส่ปลาทูเค็มด้วยเหรอ น้ำพริกแมงจีซอนใส่ปลาทูเค็ม
ทำให้อร่อยรสชาติก็ หอมกลม
หอม หอมอร่อยกรุบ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  ครับ
กินแล้วยากแค่นั้นแหละ
อิ่มแล้ว คุณแม่อิ่มแล้วพี่เสือยังไม่อิ่ม
กินใครกินแต่ข้าวกินข้าวเสร็จก็กินกล้วยกิน แตงโมผลไม้
อือหือ อร่อยจริง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะ เสือกินแซ่บ EP 84นะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณนะครับ ที่ไม่ได้ถอดหมวกเพราะว่าเมื่อเช้าหนาวนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ